สวัสดีครับผม วันนี้ก็เราพามาดู ที่ เราทำบ้านกันนะครับ ทั้งหมดเสา 14 ต้นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา บอกเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าเหล็ก ที่เราลงมือทำนะครับ เฉพาะค่าเหล็กแล้วก็ตั้งเสา ค่าเสา ค่าปูน ค่าทรายนะครับ เดี๋ยวเริ่มอันแรกเลยนะครับ อันแรก ที่มีเข้ามานะครับ ก็คือไม้ยูคา 40 ต้น ไม้ยูคาเอามาทำอะไร เอามาค้ำยันเสานะครับ ที่ตรงนี้ ค้ำยันเสา ทั้งหมด 40 ต้นนะครับ จำนวนเงินทั้งหมด 800 บาทนะครับ อันนี้ถ้าไปซื้อ ตามร้านนะครับ ต้นละ 30 บาท 40 บาท อันนี้แพงพอดีพ่อกับแม่บอกว่าให้ไปตัดเอาแถวบ้าน แกก็ไปตัดมาให้แล้วก็จ้างค่าคนรถทั้งหมดรวมก็ 900 บาทก็ถูกกว่าที่เราไปซื้อข้างนอกมานะครับ เหล็กตีผัง ก็คือเอาเหล็ก ที่เป็นแปรของ ทรงหลังคาเรานะครับ หลังคาเราเป็นทรงปันหยา ก็ใช้เป็นเหล็ก 1 นิ้วคูณ 1 นิ้ว คูณ 1.6 จำนวน 10 เส้นนะครับ แล้วก็ซื้อมาพร้อมกันก็คือ DB 12 22 เส้น แล้วก็ RB 6 6 เส้นนะครับ เหล็ก 6 มิล เหล็กตัวนี้เอามาทำเป็น ตอม่อนะครับ ก็คือตะแกรงตะกร้อ footing ตอม่อนะครับ หลุมของเราก็คือ 90คูณ90 เซน ลึก 30 นะครับ ตัวนี้ เหล็กตีผังแล้วก็ DB 12 แล้วก็ RB 6 คือราคาทั้งหมดนะครับ 5,424 บาท อันนี้เฉพาะค่าเหล็กนะครับ ที่เอามาทำท่า ใครอยาก ประหยัดกว่านี้ก็ ใช้เหล็กที่น้อยลงกว่านี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมใช้เป็น เหล็กข้ออ้อย 12 มิลนะครับ ก็เราสามารถลดดันลงไปได้ แต่ขึ้นอยู่กับเจ้าบ้านนะครับ ว่าจะ ลดลงหรือเปล่า ที่ใช้ลดลงหรือเปล่า ก็ตัว ต่อไปนะครับ ทราย 1 คิวปูน 3 ถุง แล้วก็อิฐบล็อก 300 ก้อนนะครับ ที่เอามาก่อเป็น ตอม่อ วางรอบเหล็ก footing นะครับ ที่เราทำไว้ก็คือ ราคาทั้งหมดก็ 2,625 บาทนะครับ ทราย1คิวเอามาไว้สำหรับก่อผสมกับปูนนะครับ ปูนเนี่ย ซื้อมา3ถุง แล้วก็ อิฐบล็อก300ก้อนนะครับ พอก่อไปสักพักหนึ่งปูนมันไม่พอครับเราได้ไปซื้อมาอีก2ถุงนะครับ ก็คือ250 บาทนะครับ2ถุงก็คือกระสอบละ125 บาท คือซื้อแถวบ้านนะครับ ก็มี ตะปู2โล ก็คือ100 บาทนะครับ มาตีกับไม้ยึดแบบไม้ค้ำยันนะครับค้ำยันเสา ตัวนี้ ที่ช่างใช้ก็คือ2ท่อน ต่อ1เสา นะครับ อันนี้จำเป็นต้องมีเพราะว่าเอามาค้ำยันเสาไว้ ต่อไปนะครับ พอเริ่มขุดหลุม ตอม่อแล้วก็ วางตะแกรง มีการเทปูนรอง ตีนเสานะครับ ก็คือวาง footing ลงก่อน ที่เราก่ออิฐบล็อกไว้แล้วก็ มี footing เราเทลงไปก็คือ13 เซนนะครับ13 เซนเราสั่ง มาปูนสำเร็จมานะครับก็คือ 1.5 คิว โดน ชาร์จไปนะครับก็คือคิวละ 1,700 แต่เราสั่งไม่ถึง2คิวเขาชาร์จมาที่ 2,700 นะครับอันนี้เทหนา13 เซนนะครับ ตรงนี้ ทั้งหมด14ต้น พอเราทำ เทแล้วก็วางไว้อีกประมาณ2วันนะครับอีก2วัน เราก็ให้ช่างทำการดิ่งเสา ทุกต้นนะครับเพื่อให้เป็นแนว ให้มันตรงกันตาม ที่เรา ออกแบบไว้นะครับ ตอนนี้ก็ พอเราดิ่งเสาไว้เรียบร้อย ตอนนี้เราจะมา สั่งปูน เททับ เสานะครับ มาอีกก็คือเราสั่งไปทั้งหมด3คิวนะครับตัวนี้3คิว ก็คือทั้งหมด14ต้น footing ของเราจะเททั้งหมด25บวก13ก็มาเราเทลงไป ก็คือ footing ตรงเนี้ยของเราหนา27เซนตรงนี้นะครับ27เซน รวมค่าใช้จ่ายก็คือ 5,100 บาท เบ็ดเสร็จ ที่ทั้งค่าอิฐ ค่าปูน ค่าทราย ค่าเหล็กตีผังไม้ยูคา แล้วก็อิฐบล็อกนะครับ จำนวนเงินตรงนี้ก็คือ 1,799 บาท เฉพาะค่าอุปกรณ์นะครับ ส่วนค่าเสาของเราเสาเนี่ยผมได้สั่ง มาทั้งหมด 14 ต้นความยาวนะครับ ความยาว 4.9 เมตร ฝังลงไป 60 เซนนะครับ 60 เซน เพราะบ้านตัวบ้านจะยกสูง 80 เซน ราคาเสาก็คือ 14 ต้น สั่งไปได้จ่ายตังไปนะครับก็คือ 18,500 บาท ก็คือรวมทั้งอุปกรณ์แล้วก็ค่าเสาก็คือ 35,599 บาทนะครับ ตัวนี้ คือตัว ค่าใช้จ่ายค่าอุปกรณ์ทั้งหมด 35,900 เฮ้ยไม่ใช่ 30,599 บาท มาคราวนี้มีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นก็คือ ค่าเตรียม ยกเสา มีพระ 4 องค์ก็องค์ละ500ก็ 2,000 ค่าเตรียมกับข้าว ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม อุปกรณ์ธูปเทียนค่าพราหมณ์นะครับ รวมทั้งหมดเลย ก็คือ 6,244 บาท นะครับ นี่คือค่าเตรียมงาน ค่าอุปกรณ์เรา 30,000 กว่าบาท แล้วก็ค่าเตรียมงานเราก็ 6,000 กว่าบาท คราวนี้รวม อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ ค่า ยกเสาค่าอะไรต่างๆ ก็คือ 41,843 บาทนะครับ นี่คือรวมเบ็ดเสร็จที่เป็นโครงร่างดังนี้นะครับ เฉพาะ ตั้งเสาอย่างเดียว ก็คือ 41,843 บาท เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ย ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นะตรงนี้นะครับก็คือ เสา footing ที่ผมพูดถึงก็คือเนี่ยครับ ตรงนี้90คูณ90นะครับ90เซนคูณ90เซนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ เทสูงขึ้นมาเนี่ยครับ ตรงนี้27เซน ตรงนี้เป็นเสาที่เราเททับ นะครับ เททับทั้งหมด14ต้นนะครับ นี่ผมเหลือไว้อยู่2หลุม ตรงนี้ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับปูนที่เททั้งหมด 14 ต้นก็ 4 คิวครึ่งนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดมี 14 ต้น ตอนนี้ค่าใช้จ่ายที่ตามที่พูดไปก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อิฐสั่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้อีก 300 ก้อน อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้อิฐที่ก่อรอบตรงนี้คือจะเอาดินเข้า ค่าใช้จ่ายตรงนี้ยังไม่ทันได้พูดถึงนะครับ หยุดไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ 300 ก้อน แล้วก็มีค่าปูนเนี่ย ตรงนี้คือระดับคานนะครับ อันนี้รูสำหรับรูลอยคาน ตรงนี้ นี่คานระดับพื้นนะครับ 80 เซน บ้านชั้นเดียว ยกพื้นสูง 80 เซนนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะรอเอาดินเข้า ที่ก่อกำแพงไว้ก็คือรอเอาดินเข้านะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ